เหรียญรุ่น9ของหลวงพ่อนะครับใครจะบูชานะ300รับตะกรุดยันกรอบเพชรตอนนี้เหลืออยู่6เหรียญ ใครจะบูชานะครับเหรียญรุ่น9นะครับบูชาเหรียญละ300รับตะกรุดยันกรอบเพชร1ดอกนะครับตอนนี้เหลืออยู่6เหรียญด้วยกัน นะที่หลังไม้ด้านหลังไม้หลังข้างหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยนะครับ
เอาครับก็หลวงพ่อทวดนะฮะองค์ละ200ด้านหลังลายเซ็นของสมเด็จธงชัย ก็มีดินกากยายักษ์มีผงยาวาสนาจินดามณีครับมีข้าวสารหินมีข้าวตอกพระโรจน์แล้วก็มีว่านมหามงคล108แล้วก็ประกอบพิธีมาหลายพระนะสุดยอดของที่อันตรายพิมพ์พระรอดก็จะรอดพ้น จากสิ่งที่ไม่ดีจากสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะซองแดงซองอ่างเปาก็เชิญครับ100 บาทเป็นแผ่นยันท้าววิรันดูท้าวพนาศูนย์มีหมายเลขนะมีหมายเลขประจำซองนะครับเจอเลยนะครับเจอหน้าผากเจอกระเป๋าเคาะกระโหลกโขกกระบาลก็เข้าไปได้เลยนะแล้วก็ออกมารับพยานฟรีนะทำบุญ100ก็บอกเจ้าหน้าที่ก็จะมีของดีมอบให้นะครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับอาจารย์แป๊ะ เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเทพเจ้าแห่งองค์คณะนครชัยศรี เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มากไปด้วยวิชาอาคมอักขระเลขยันต์เวทมนต์คาถาพิธีกรรมแล้วก็เป็นพระที่เมตตานะก็แจกตังค์นะไม่ว่าจะเป็นเด็กจะวันเกิดวันนี้ก็แจกไปหลายรอบแล้วนะฮะครับก็เชิญเลยนะครับ เข้ามาหา อาจารย์แป๊ะ ท่านที่นอนสะดุ้งนอนผวาก็ไปไหว้ท้าววิรันดูท้าวพนาสูรที่สระบัวแล้วก็จะเดินไปไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์แล้วก็กุมารน้องก้าวมีประทัด อยู่ตรงนู้นไปสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับเชิญเลยนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับเหรียญรุ่น9เหลือ6เหรียญนะเหรียญละ300ก็ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ
มีนะครับควรใครจะบูชาก็นะครับเฉพาะคนที่ถวายสังฆทานนะครับมาเจิม เราที่ยังไม่ได้ถวายสังฆทานก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับจะได้เข้าเจิมนะครับเอาทำบุญใส่บาตรนะโยมทำบุญ100มีของดีให้ปัจจัยส่วนนี้หลวงพ่อแป๊ะจะนำไปซื้อโลงศพให้นะครับออกด้านซ้ายคือรับแจกพยันโยม ทำบุญตามกำลังเรา20 บาทใส่บาตร20 บาทใส่บาตร50 บาทใส่บาตรถ้าทำบุญ100หลวงพ่อมีของดีให้นะครับ คุณโยมที่ จะเจิมเข้ามาถวายทั้งทานก่อนนะเดี๋ยวถวายทั้งทานซะก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจิมนะครับ ส่วนโยมท่านใดที่จะเข้ามาเจิมหลวงพ่อนะครับเจิมหน้าเงยหน้าขึ้นนิดนึงจะร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับ20 บาทใส่บาตร50 บาทใส่บาตรถ้าทำบุญ100หลวงพ่อมีของดีให้นะครับปัจจัยส่วนนี้หลวงพ่อแป๊ะจะนำไปซื้อโลงศพนะครับโยมท่านใดที่จะรับร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะครับปัจจัยใส่ที่บาตรได้ ปัจจัยใส่ที่บาตรได้นะครับเชิญได้เลย คนสักมานั่งรอตรงนี้ก่อนคนที่สักนั่งรอตรงนี้ก่อน ทำบุญก็ใส่ที่บาตรนะโยมนะเราก็ร่วมทำบุญด้วยกันซื้อโลงศพนะ คนยากไร้ศพยากจนนะครับทำบุญไป เนี่ยตามกำลังเราใครจะบูชาเหรียญรุ่น9มานะครับเหรียญตอนนี้เหลือ6เหรียญด้วยกัน
ทำบุญก็ใส่ไปในบาตรนะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับ ทำบุญก็ใส่เป็นใบบาตรแล้วแต่ศรัทธาถ้า100รับของดีจากมือหลวงพ่อนะ100รับของดีจากหลวงพ่อนะครับ100ครับ100ครับ
เอาใครจะบูชานะครับเอาใครจะเข้าเติมเข้าหาพ่อนะครับ นะทำบุญตามกำลังเรา20 บาท50 บาทใส่บาตรถ้าทำบุญ100มีของดีให้ มีของดีให้นะครับมาทำบุญด้วยกัน ปัจจัยเราก็ใส่ที่บาตรนะครับส่วนโยมท่านใดที่จะบูชาเหรียญรุ่น9นะครับตอนนี้เหลืออยู่5เหรียญด้วยกัน บูชาเพียงเหรียญละ 300 นะครับทับตะกรุดยันกรอบเพชร1 ดอก
ขอประชาชนนะคะแลกเปลี่ยนเหรียญบาทกับนะคะอยู่กันด้านนี้เนาะ
เอาทำบุญไป20 บาทใส่บาตร20 บาทใส่บาตร50 บาทใส่บาตรทำบุญ100หลวงพ่อมีของดีให้นะครับ ใครร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะครับปัจจัยส่วนนี้จะนำไปซื้อโลงศพนะครับจะนำไปซื้อโลงศพนะครับ
โรงข้าวสารโรงทานโรงครัวก็กระสอบละ50 บาทนะคะเขียนชื่อนามสกุลอุทิศให้กับคนตายนะคะ เสร็จแล้วก็ไปวางด้านหน้าตรงนี้เลย ถวายสังฆทานเชิญนะคะตรงจากศาลานะคะถวายสังฆทานก็ตำโขงฟังธรรมนะคะเชิญด้านนี้นะคะวางแลกเปลี่ยนก่อนเนาะ
ทำบุญใส่บาตรนะโยมเนาะทำบุญแล้ว เข้ามานะครับใครจะเจิมเข้ามา ทำบุญใส่ที่บาตรได้เลยนะครับทำบุญเราใส่ที่บาตร
ทำบุญ 100ผ้าไตร1ชุดสังฆทาน1 ชุดนะคะเสร็จแล้วก็จบ
ทำบุญ 100มีของดีให้นะครับ 20 บาทใส่บาตร50 บาทใส่บาตรทำบุญ100มีของดีให้ เนาะเหรียญรุ่นเก้าของหลวงพ่อนะครับตอนนี้เหลืออยู่4เหรียญนะครับใครที่บูชาเหรียญละ300รับตะกรุดยางกอเพชร1ดอกนะครับหรือใครจะบูชาเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญละ200หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับเอามาหลวงปู่ทอดหลวงปู่ทวดให้โยมรวยนะหลวงปู่ทวดให้รวยให้รวยหลวงปู่ทวดให้รวยให้รวยนะครับมาบูชารับกับมือหลวงปู่แป๊ะนะครับบูชาก็เหรียญละ200 บาท แต่เหรียญรุ่นเก้าของหลวงพ่อตอนนี้เหลืออยู่4เหรียญด้วยกันใครจะบูชานะครับหมดแล้วยกเลิกนะครับหมดแล้วเราก็ยกเลิกนะครับเหรียญรุ่นเก้าของหลวงพ่อนะครับ โยมท่านใดจะบูชาเรียนเชิญนะครับเหรียญละ300เอาทำบุญนะครับทำบุญแล้วก็ใส่ที่บาตรไปนะทำบุญตามกำลังเราทำก็เจิมไม่ทำก็เจิมให้นะครับ นะ จะเจิมแป้งแดงๆหน้าแดงๆเหมือนกวนอูมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจมีวาสนามีชะตาบารมีนะครับใครที่จะเจิมก็เข้ามา